1 2 3 4 5 6 7 8 ถ่ายเด้อ เอาโอ้โหมันเท่าไหร่ ถ่ายยังนี่ มันหา10อ่ะ ถึงสิไกล1 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> ไม่หลากกันเลย
นี่ก็มาฝึกบัวบานนะครับ เดินกลับบ้านนะครับ เดินที่หายกลับบ้าน ไม่เคยเดินผ่านมาครับแต่ก็ เห็นรถก็ตื่น เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูนะครับ เอาวิธีเอา บัวบานขึ้นรถ แต่กว่าจะฝึกได้นะครับโอ้ ใช้เวลานานมากถอยมานี่เร็วมา นี่นะครับบัวบาน เร็วเร็วเร็ว มาแล้ว นี่นะครับรถที่เขาจะขึ้น คุณตาทำไว้ เนี่ยขึ้นเร็ว เฮ้เนี่ย มาฮึ ขึ้นนะฮึ นี่นะครับ ฮึ ขึ้นเองลงเองนะครับ แต่ก่อนผมต้องไปนั่งเป็นเพื่อนแต่ทุกวันนี้ จิ๊บจิ๊บบัวบานบอก คุณจะแกล้งล้มใช่ไหม ผมว่าบัวบานเหยียบซ้ำ
ดูนะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยพ่อป่วยเลยเว้ยนั่นน่ะ
ตายแล้ว
จะเตะซ้ำมานะ
วันนี้ ถ้าอยากมาใส่บาตรกับบัวบานมาได้ไหม
มาได้ครับ ตัว โอ้ ไปใส่ละลาย พ่อปูไว้แล้ว เอาเป่าด้วยเป่าเป่า เออเอา เอาคนเอา เอาเฮ้ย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  เฮ้ยสองตัวเลย บักพ่อยนี้แหละพ่อยนี้กูนี้ก็ซุ่มนี่ ไอ้ดาวมาดาวมาดาว ดาวมาดาวมา ไอ้บัวไอ้บัวไม่สนไอ้บัวจกอย่างเดียวเลยบัว
생일 축하합니다. 꽃다운 내 친구야 굴곡 있게 살아요. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일
คู่หนึ่งเหรอเพื่อนหล่น
사랑합니다. 꽃보다 더 곱게 별보다 더 밝게 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 과일 같은 내 친구야 봄나게 사세요. 별 같은 내 친구야 톡
ไปไหนไม่ได้วะคุณตามให้ไปวะไอ้อ้วนวะ นี่ เราไปรุ่นเซ็ง ไปไหนก็ไม่ได้ ไปไหนนี่
지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게 별보다 더 밝게 사자보다
นอนตีหนึ่งมั้งตีหนึ่งไม่เกินตีสองครับ 3 4 5 6ประมาณ4 ชั่วโมงครับ
เดี๋ยวเปียก
บัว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  คือบาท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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินเข้าไปรัวๆจะเป็นยังไงเนี่ยนักเลงนักเลง นักเลงห้าขาขาที่ห้าเนี่ยพิการนะครับ แต่ก็ใหญ่กว่า FC ทุกคนอ่ะนะผู้ชายนะ เอ้ย ต้นบักท่านนะ อยู่โน้ต้นบักทัน บักทันก็คือบักพุทธา เก่าครับเก่าครับโซแมนชิพครับ ไปเฮ้ย เป็นนะ เป็นนะ ขู่ไว้ก่อน ผมคิดนี่ไม่ได้ผลหรอกพ่อมา มาเลย มา สวัสดีครับวันนี้เป็นวัน สงกรานต์นะครับหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ ไทย
วันสงกรานต์
แต่ว่าอาจจะด้วยโควิดเลยไม่ได้ไปไหนเลยต้องทำพิธีอยู่บ้าน
ย่านโควิดย่านโควิด
โรคติดต่อนะครับก็ฝากสวัสดีแฟนคลับทุกคนด้วยดูนะฮะดูดิเราเขียนลายช้างวันสงกรานต์ ลายนั้นก็คือลายโควิด -19 ครับให้ ทันโรคเป็นการกระจายของเชื้อโรคตรงนู้นครับ
มันต้องกระจายมันหนีไปเลย
นี่เป็นแหละเป็นการสื่อถึงครับ ให้ท่านระวังตัว
มันไปลงตีน้ำมูลเด้อ ลงไปน้ำมูลน้ำทีม
เอาลงน้ำมูลมันก็ไปหลายบ้านแล้วเนาะ
จะไปหลายบ่มันไปเลย
เอา นะครับเริ่มจาก คุณสิงห์ก่อนเลยคุณสิงห์ครับ ทำอะไรคุยกับFC หน่อยครับว่า ยังไงสวัสดีครับ